มาที่วันต่อไปเลยนะครับทำนายผู้ที่เกิดวันจันทร์ ทำนายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม จนถึงวันที่ สอง มิถุนายน ปีพศสองห้าหกห้า ระยะการทำนาย เจ็ด วัน มาที่ใบแรก เอาไม้เท้า สามเหรียญ หนึ่งไม้เท้า สี่ถ้วย แปดไม้เท้า เรื่องการงาน การงานช่วงนี้ มีฝีมือในเรื่องการทำงาน มีความก้าวหน้าที่ดี มีงานเข้ามาเรื่อยๆ แต่มีปัญหาเรื่อง ความขัดแย้ง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน อืม ขัดแย้งเรื่องความคิดเห็น ส่วนการเงินเติบโตที่ดี มีงาน งานหลักและก็งานพิเศษงานเสริม การงานการเงินพอไปได้ ส่วนเรื่องความรัก คนโสด คนโสดก็ช่วงนี้เป็นคนช่างเลือก สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ คนโสดก็ค่อนข้างจะเลือกมาก ส่วนคนที่มีคู่ ส่วนคนที่มีคู่ก็พึงพอใจในคู่นิดหน่อย โรคภัยไข้เจ็บเรื่องเคราะห์ ให้ระวังเรื่องการขัดแย้ง กับความคิดเห็นไม่ตรงกัน การเงินช่วงนี้ก็พอไปได้ มีฝีมือในเรื่องการทำงานอยู่แล้วสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ จับอะไรก็ประสบความสำเร็จที่ดี งานเงินเข้ามาเรื่อยๆ ถือว่าโอเค ส่วน เลขเด่นของท่านก็คือเลขห้า เลขสาม เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขแปด นี่คือเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับ ระวังเรื่องการขัดแย้งนั่นเอง โอเค ขอบคุณนะครับ